วิธีรันบอทในโทรศัพท์นะครับ ไม่ให้มันปิดโปรแกรมไปเองนะครับ ก็คือเราไม่ให้มันพักหน้าจอนะครับ ถ้าพักหน้าจอบางทีมันอาจจะปิดไปเองนะครับ ก็ให้ไปโหลดแอปนี้มานะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บก็เปิดเสมอนะครับ จากนั้นก็ให้ไปโหลดแอปนี้มานะครับ ลดแสงนะครับ อ่า พอลดแสงปุ๊บ
สวยตัวสุดท้าย
โฆษณาอะไรนี้
ต้องฉลองด้วยตะวันใหม่กลิ่นลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มแซ่บอร่อย
อ่า แล้วก็ไปให้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปเปิดการทำงานนะครับ พอเปิดการทำงานเสร็จปุ๊บ แล้วก็ออกมานะครับ อ่า โปรแกรมเราก็จะเปิดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ แต่ทีนี้เราก็ไปปรับแสงให้มันลดสุดเลยนะครับ เนี่ยฮะ จากนั้นมันก็จะหน้าจอก็จะเปิดอยู่นะครับ โปรแกรมก็รันอยู่นะครับ ก็เปิดหน้าจอแต่มันเปิดแสงน้อยที่สุดนะครับ อ่า ถ้าบางครั้งถ้าเราไปล็อกหน้าจอเนี่ย โปรแกรมมันจะไม่รันนะครับ อันนี้วิธีแก้ปัญหานะครับผม